คราวนี้เรามาดูนะครับ Bernoulli equation นะครับคือสมการของ Bernoulli ซึ่งสมการของ Bernoulli เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือสมการการอนุรักษ์พลังงานหรือ conservation นะครับ of energy นะทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็น conservation of energy นะครับคราวนี้ถ้าเราดูรูปนี้เนาะนะครับรูปนี้อาจจะนะครับไม่เร้าใจพอนะครับเดี๋ยวผมจะวาดรูปใหม่นะเพื่อให้เราเห็นภาพมากขึ้น นะครับเราจะมีท่อนะครับเราจะมีท่ออยู่นะครับท่อ ท่อก็ขึ้นไป นะครับท่ออาจจะไม่เท่ากันโอเคไหมเราก็วาดรูปคล้ายๆรูปนั้นแหละนะครับ ที่แต่ว่าสิ่งที่ผมจะอธิบายก็คือสมมติว่านี่คือพื้นอ้างอิงของเรานะอาจจะเป็นพื้นนี่คือท่อแป๊บน้ำของเรา นะครับท่อ พี วี ซี ที่อยู่ในบ้านนะครับ เสร็จแล้วการที่น้ำมันจะไหลได้นะครับอันแรกเลยนะครับ เราก็ลากเส้นนะครับประ ลากเส้นประผ่านศูนย์กลางของตรงนี้นะครับของท่อ ความสูงตรงนี้เนี่ยนะครับผมให้เป็น เอช หนึ่ง นะครับความสูงตรงนี้ ผมให้เป็น นะครับ เอช สอง เห็นไหมครับ ความสูงตรงนี้ นะครับเราก็เป็นอะไรครับ ก็เป็น เดลต้า H หรือ เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง นะครับหรืออะไรครับหรือเท่ากับ เดลต้า H นั่นผลต่างของความสูงแค่นั้นเอง นะครับคราวนี้คราวนี้นะครับเรามาดูเนาะสมมติเรามีน้ำนะครับน้ำ น้ำอยู่ในท่อนะครับ น้ำอยู่ในท่อนะครับน้ำอยู่ในท่อ เดิมทีอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็เดิมทีอยู่ตรงนี้ของท่อข้างบนนะครับ คราวนี้การที่น้ำมันจะไหลไปทางนี้ได้นะดูลูกศรเนาะ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าความดันมันต้องมีความดันที่ดันน้ำจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้แสดงว่ามีความดันกดลงตรงนี้ นะครับซึ่งเราให้เป็น พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง เนี่ยกดปุ๊บนะครับทำให้น้ำมันขยับไปนะครับขยับไป ตรงนี้ นะครับพอน้ำมันขยับไปตรงนี้ปุ๊บข้างบนก็จะขยับตาม นะครับขยับมากกว่านะครับสังเกตระยะห่างตรงนี้นะครับ เดลต้า x ตรงนี้ นะครับเดลต้า x ตรงนี้นะครับหนึ่งนี่คือเดลต้า x สองซึ่งเดลต้า x สองจะต้องมากกว่าเดลต้า x หนึ่งเพราะอะไรครับเพราะพื้นที่หน้าตัดของท่อเนี่ย ถ้าเราลากยาวออกมา พื้นที่หน้าตัดของท่อตรงนี้เนี่ยเราให้เป็นนะครับ เอ สอง นะพื้นที่หน้าตัดของท่อตรงนี้เราให้เป็น นะครับ เอ หนึ่งโอเคไหม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ดูว่าการที่น้ำมันเคลื่อนที่ได้นะครับแสดงว่ามันต้องมีแรงกระทำซึ่งแรงนั้นเกิดจากความดัน นะครับจากความรู้ว่าความดันเนี่ย P เนี่ยเท่ากับ F ส่วน A นะครับเรารู้ว่าแรงคืออะไรครับแรง F เท่ากับความดันคูณกับพื้นที่หน้าตัด นะครับ F ตัวนี้ไม่ใช่ volume flow rate นะครับ F ตัวนี้คือแรงนะครับแรง นะครับอย่าสับสน นะครับเนื่องจากเราใช้ตัวแปรเดียวกันนะครับตรงนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าแรงที่ผลักตรงนี้นะครับแรงที่ผลักลงบนไอ้แผ่นสีขาวเนี่ยไอ้ไอ้หน้าตัดสีขาวเนี่ยให้มันขยับไปจนถึงเส้นปะตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีแรงเท่ากับอะไรครับเท่ากับ F เอฟ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ P เอ หนึ่ง ส่วนข้างบนเป็นไงครับ ข้างบนก็ทำนองเดียวกันครับ มันก็จะมี เอฟ สอง นะครับ ซึ่ง เอฟ สอง ตัวนี้เป็นไง มันก็ผลักเหมือนกันนะครับ ผลักเข้าด้านนี้เหมือนกัน ก็คือต่อต้านเนาะ ซึ่งเป็น เอฟ สอง เท่ากับ พี สอง เอ นะครับ นี่คือ พี หนึ่ง เอ หนึ่ง นี่คือ พี สอง เอ สอง นะครับ ซึ่งสองอันนี้จะต้องสู้กัน ถ้า เอฟ สอง มากกว่า เอฟ หนึ่ง มันก็จะเป็นไงครับ มันก็จะไหลลงข้างล่าง ก็คือไหลลงทางนี้ ถ้า เอฟ หนึ่ง มากกว่า เอฟ สอง ก็จะไหลขึ้นข้างบน โอเคไหมนะครับ นะครับ ก็คือถ้าเกิดข้างบนมีแรงนะข้างบนตรงนี้มีแรงมากกว่าข้างล่างนะครับ มากกว่า เอฟ หนึ่ง ก็คือมันก็จะไหลลงข้างล่างนะครับ ก็คือจะไหลลงมาข้างล่าง ถ้าเกิดนะครับ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้มากกว่าข้างบน มากกว่า F ข้างบนตรงนี้นะครับ มันจะไหลขึ้นข้างบนนะครับ การไหลตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้เกิดการทำให้เกิดงานขึ้น เพราะอะไรครับ แรงเนี่ยทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับ ในที่นี้เคลื่อนที่ไปเท่าไหร่ครับ ข้างล่างเคลื่อนที่ไป delta x ข้างบนเคลื่อนที่ไป delta x สองนะครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดงานขึ้นครับ จากความรู้เรื่องงานเนี่ย work นะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับแรงที่กระทำคูณกับการกระจัดที่เกิดขึ้นนะครับ หรือระยะทางนะครับ ในที่นี้ก็คือได้อะไรครับ ได้เป็น พี หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับสำหรับข้างล่างเนาะ ก็คือ ดับเบิลยู หนึ่ง งานข้างล่างที่เกิดขึ้น ดับเบิลยู หนึ่ง เท่ากับ พี หนึ่ง เอ หนึ่ง นี่คือแรง นี่คือตัว F นี่คือแรง ต้องคูณกับอะไรครับ คูณกับการกระจัดที่เกิดขึ้นก็คือ delta x หนึ่ง โอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้เกิดอะไรขึ้น งานเราคืออะไรครับ ก็คือ พี หนึ่ง เอ หนึ่ง delta x หนึ่ง เฮ้ย ซึ่งไอเราเราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้ในเรื่อง continuity equation ว่าไอ เอ หนึ่ง delta x หนึ่ง เนี่ยคืออะไรครับ มันคือ delta v หนึ่ง นะครับ มันคือ delta v หนึ่ง หรือเราบอกว่ามันคือ v หนึ่ง ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราให้มันเป็น v หนึ่ง เนาะนะครับ มันให้เป็นตรงนี้คืออะไรครับ นี่ก็คือ v หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ก็คืออีกฝั่งด้านหนึ่งก็คือด้านที่สูงกว่าคืออะไรครับ พี สอง เอ สอง นะครับ แล้วก็คูณกับใครครับ คูณกับ delta x สอง ซึ่งตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรครับ ได้ พี หนึ่ง นะครับ A เอ้ย พี สอง เอ สอง delta x สอง นะครับ ซึ่งนะครับชัดเจนเนาะว่าไอ้เทอมนี้คือ v สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ w delta x หนึ่ง ก็คือ พี หนึ่ง v หนึ่ง อันนี้ก็เท่ากับ พี สอง v สอง นะครับ ซึ่งสองตัวนี้ก็จะสู้กันอยู่นะครับ สู้กันนะครับ การที่มันสู้กันเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าถ้าเราดูรูปนี้เนาะนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้า พี หนึ่ง นะครับ ถ้าแรงข้างล่างนะครับ มากกว่าแรงข้างบนนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ น้ำก็จะไหลครับ เกิดเป็นความเร็ว วี หนึ่ง โอเคไหม เกิดเป็นพลังงานจลน์ขึ้น และพลังงานจลน์ตรงนี้ก็ทำให้น้ำข้างบนตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไหล วี หนึ่ง นับจาก continuity equation เราข้างบนข้างหลังเป็นไงครับ ก็คือ วี สอง ซึ่งควรจะไหลเร็วกว่านะครับ ตรงนี้ คราวนี้ นอกจากที่มันจะเกิดพลังงานจลน์แล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าท่อมันมีความสูงมันก็มีพลังงานศักย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ผลต่างของงานเนี่ยผลต่างของงานอย่าลืมนะว่าสองด้านนี้ด้านบนเนี่ยความดันมันสู้กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลต่างของงานด้านบนกับด้านล่างเนี่ยนะครับผลต่างของงานด้านบนกับด้านล่าง ก็จะเท่ากับหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง ลบ ดับเบิลยู สอง นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นไงครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้เกิดพลังงานจลน์ขึ้น นะครับพลังงานจลน์ที่พูดถึงคือพลังงานจลน์อะไรครับพลังงานจลน์ที่เกิดจากพลังงานจลน์ข้างล่างกับพลังงานจลน์ข้างบน ซึ่งก็คืออะไรครับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ m v สองลบกับนะครับเศษหนึ่งส่วนสอง m v หนึ่งนะครับกำลังสอง นะครับ m ในที่นี้ก็คือมวลของน้ำนะครับนอกจากนี้มีอะไรครับก็บวกกับอะไรครับมันก็ต้องสู้กับอะไรครับ mgh mg นะครับ h สองลบ m นะครับ g h หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เราก็บอกว่าคืออะไรครับ ไอ้ ดับเบิลยู หนึ่งลบ ดับเบิลยู สอง ก็คืออะไรครับ พี หนึ่งนะครับลบ พี สองนะครับ v นะครับเนื่องจากว่าอะไรครับ วี สอง ตัวนี้มันเท่ากันนะครับเราก็เขียนเป็นอย่างนี้ได้ นะครับก็เขียนเป็น v ตัวเดียวเนื่องจากว่า วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เท่ากับ v ใช่ไหมเพราะว่าอะไรมันเป็น continuity ไงจำได้ไหมว่าปริมาตรมันเท่ากันหมดนะครับต่อหน่วยเวลานะตรงนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ m v สองกำลังสองลบ v หนึ่งกำลังสองนะครับ บวกกับ นะครับ m g h สองลบ h หนึ่งนะครับ ไม่งงเนาะทำไมต้อง v สองลบ v หนึ่งเพราะว่านะครับน้ำที่ไหลออกไปด้านนี้พลังงานจลน์มันนะครับ v สองมันมากกว่าลบกันนะครับก็คือด้านหลังลบด้านหน้านะครับ เนาะคราวนี้ได้ได้เกิดอะไรขึ้นครับก็ได้เป็นผมเอา v หารตลอดเนาะผมก็จะเป็น พี หนึ่งลบ พี สอง ผมเอา v หารตลอดก็หนึ่งส่วนสองนะครับ m ส่วน v v สองกำลังสองลบ v หนึ่งกำลังสองบวกกับ m g ส่วน v นะครับ h สองลบ h หนึ่ง นะครับจากความรู้เราว่านะครับ โรหรือความหนาแน่นเนี่ยมีค่าเท่ากับ m ส่วน v เพราะฉะนั้นในที่นี้เราสามารถเปลี่ยนไอตัวนะครับ mv พวกนี้เนี่ยนะครับ mv ตัวนี้นะครับให้เป็นโรได้หมดเลย นะครับเป็นโรได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราได้เป็น พี หนึ่ง นะครับ ลบ พี สอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง โรนะครับ v สองกำลังสองลบ v หนึ่งกำลังสองนะครับ บวกกับ โร g นะครับ h สองลบ h หนึ่ง เห็นไหมเราสามารถย้ายข้างได้ครับก็คือ พี หนึ่ง บวกกับเศษหนึ่งส่วนสองโร v หนึ่งกำลังสองบวกกับโร g h หนึ่งนะครับเราก็เข้าย้ายข้างกันนั่นเองนะครับเท่ากับอะไรครับเท่ากับ พี สอง ซึ่งย้ายข้างไปอยู่ด้านหนึ่งนะครับบวกกับอะไรครับ หนึ่ง สอง โร v สองกำลังสองบวกกับโร g h สองนะครับนี่คือสมการความต่อเนื่องของ เบอร์นูลีนะครับสมการความต่อเนื่องของเบอร์นูลีซึ่งสมการนี้บอกถึงอะไรครับ นี่คืองานนะครับหน่วยเป็นจูลนะครับต่อปริมาตรนะครับอันนี้ก็เป็นจูลต่อปริมาตรเหมือนกัน ใช่ไหมเพราะว่ามันคือ M ส่วน V มันคือพลังงานจลน์ต่อ ปริมาตรก็คือความหนาแน่นพลังงานจลน์เทอมนี้ก็คือความหนาแน่นพลังงานศักย์เทอมนี้ความหนาแน่นพลังงานจลน์ เทอมนี้ก็คือความหนาแน่นของงานนะครับความดันนะครับก็คือเป็น งานต่อปริมาตรเป็นไงครับที่ตำแหน่งข้างล่างนะครับที่ตำแหน่งข้างล่างตรงนี้นะครับถ้าดูจากสมการนี้นะครับไอ้นี่คือ นะครับก็คือพลังงานรวมด้านล่างนะครับพลังงานรวมด้านล่างก็คือด้านนี้ ทั้งชุดนี้เลย ทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนนี้ นะครับอธิบายถึงพลังงานก็คือการไหลของน้ำด้านล่างนี้ขณะที่ตัวนี้นะครับอธิบายการไหลของน้ำด้านบนนะครับก็คือของตัวนี้นะครับซึ่งสองด้านนี้เท่ากัน นะครับซึ่งมันหมายถึงอะไรมันเป็นการอนุรักษ์พลังงานว่าพลังงานเนี่ยของของไหลหรือของเหลวเนี่ยที่ไหลในน้ำเนี่ยนะครับมันมี การเปลี่ยนมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะครับก็คือมันคงที่ตลอดไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ความเท่ากันของมันเนี่ยความเท่ากันของมันเนี่ยเท่ากับของมันตรงนี้นะครับคงที่เสมอก็คือพลังงานด้านล่างกับพลังงานด้านบนถ้ามันไหลต่อไปนะพลังงานตรงนี้กับพลังงานตรงนี้ก็ยังเท่ากันอยู่นะครับเท่ากันตลอด นะครับนี่คือความหมายของสมการแบร์นูลีนะครับซึ่งมันสามารถเขียนได้ว่าเขียนให้มันสั้นลงก็คือ P บวกกับ เศษหนึ่งส่วนสอง rho V กำลังสองบวกกับ M เอ้ยบวกกับ rho G นะครับ H เท่ากับค่าคงที่ครับ หมายความว่าไงหมายความว่าพลังงานน่ะนะครับมันคงที่ตลอดนะครับไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา นะครับของระบบ โอเคไหมนี่คือความหมายของสมการแบร์นูลีนะครับ